สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูก็ชวนเพื่อนเข้าครัวค่ะ วันนี้หนูมีเมนูนี่ค่ะ อ่อมหอยนาค่ะ นี่ค่ะ หนูได้สั่งหอยนามา หนูจะทำอ่อม และผักก็จะมีผัก ผักเอ่อใบแมงลักค่ะที่หนูเก็บมานะ เมื่อกี้เนี่ย ใบแมงลักแล้วก็นี่ค่ะ ใบชะพลู ใบชะชะพลูค่ะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีนี่ค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้หนูจะใส่ในน้ำแกง แล้วก็พวกเครื่องแกงก็จะมีนี่ค่ะ พริก หอมกระเทียมค่ะ แล้วนี่ข้าวเบือค่ะ หนูตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาเอ่อพริกกับหอมกระเทียมไปตำค่ะ ครกนี้คือที่เห็นขาวๆหนูตำข้าวเบือไว้นะคะตำข้าวเบือเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือพริก หอมกระเทียมค่ะ เดี๋ยวหนูขอเวลาตำแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะตำเสร็จแล้วตำหยาบๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกงกันค่ะแล้วก็ใส่ตะไคร้ไปเลยค่ะ ฝารอน้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนพอน้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่เครื่องที่เราตำไปค่ะ บางคนแกงเขาก็จะใส่หอยแล้วก็ปรุงไอ้ใส่เครื่อง ไปกับหอยเลยนะคะแต่ว่าหนู จะปรุงก่อนค่ะ แล้วก็ข้าวข้าวเบือค่ะ เปิดตัวดูดอากาศแป๊บนึงนะคะ <laughs> อาจจะเสียงดัง เดี๋ยวมาปรุงกันเลยค่ะจากนั้นหนูก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ชูรสค่ะ ไม่กินก็ไม่ต้องใส่ค่ะแล้วก็ น้ำปลาร้าค่ะ คนให้ข้าวเบือเขาไอ้นี่ค่ะ ก็ไม่ติดกันค่ะ พอเราปรุงรสชาติที่ว่าพอดีแล้วโอเคแล้วเราก็มาใส่หอยค่ะหอยนา ใส่หอยนาเลยค่ะ หอยนานี่คือว่า ลวกสุกมาแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วค่ะเมนูนี้ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะรอให้ น้ำแกงเขาซึมไปในตัวหอยก่อนค่ะแล้วเรามาค่อยมาใส่ผักกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อน จากนั้นเราก็มาใส่ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ ใบชะพลูค่ะ แล้วก็ใบแมงแมงลักค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว ไปรอดูตอนกินนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ ก็มีเมนูอ่อมหอยนาใส่ผัก ใบแมงลักกับใบ อะไรเนี่ยใบชะพลูค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะอยู่ต่างประเทศก็มีกินนะคะหอยนาเนี่ย กำลังร้อนๆเลยนี่ค่ะ ยั่วๆค่ะ อยู่นี่ก็มีกินเกือบหมดทุกอย่างนะคะ หอยนา เพิ่งแกงเสร็จใหม่ๆค่ะ ยั่วเพื่อนๆต่างแดนก่อนค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย